ในสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวในช่วงนี้ขอแนะนำสวนน้ำกลางเมืองมหาสารคามสวนน้ำ พี เค Beach สวนน้ำขนาดใหญ่ใจกลางเมืองมหาสารคามที่มีกิจกรรมและเครื่องเล่นทางน้ำสนุกๆที่หลากหลายและในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ทางสวนน้ำ พี เค Beach ได้ร่วมกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดมหาสารคามจัดงานฉลองสงกรานต์ที่ พี เค Beach มหาสารคามขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาไม่ว่าจะเป็นมหกรรมอาหารเครื่องเล่นทางน้ำที่หลากหลายแบ่งเป็นโซนๆให้เลือกเล่นตามความชอบโตขึ้นทะเลเทียมปาร์ตี้โฟมสไลเดอร์และดนตรีสนุกสนุกสุดมันผู้ที่มาร่วมสนุกพักผ่อนเล่นน้ำที่สวนน้ำ พี เค Beach สามารถเล่นน้ำได้ตลอดทั้งวันไม่จำกัดเวลาในราคาแบบบุฟเฟ่ราคาเดียวทั้งเด็กและผู้ใหญ่ในราคาคนละ หกสิบ บาทเล่นน้ำคลายร้อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์วันที่ สิบสองถึงสิบแปด เมษายนนี้ที่สวนน้ำกลางเมืองมหาสารคามสวนน้ำ พี เค Beach อยู่ริมถนนเลี่ยงเมืองมหาสารคามใกล้กับห้างแมคโครครับ